ก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้ต้องมาไลฟ์แบบคนเยอะมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นึกว่าเป็นห้องไลฟ์กันแค่2คนแล้วก็ไลฟ์กับกล้องกับน้องไอดอลอีก3-4คนแต่พอมาดูงานก็
เออ
เริ่มหวั่นเหมือนกัน
แต่
มีฝึกซ้อมบ้างไหมคะมีฝึกซ้อมมาก่อนไหมคะพี่สง
ดูเหมือนเออ
<laughs> น้อยมาก
ซ้อมทุกวันค่ะ ใครติดตามซ้อมทุกวันเลยค่ะ
แต่เหมือนมายจะฝึกปรือมาดีนะคะเพราะเดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้น
ตอนเนี้ย
จริงเปล่า
ไม่ไม่มีจังหวะให้ได้พูดเลยตอนนี้
เออเห็นไหมเออเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพ่อค้าออนไลน์คนนี้
ค่ะ
ตอนนี้คือ
ตอน
สอบผ่านไหมคะ
แบบทดสอบคือ
คำนึงถึงยอดมากเราเน้นแบบว่ามาแล้วแบบคนดูเขาเข้ามาแล้วสนุกเขามาคอมเมนต์มี interaction แล้วแบบ enjoy ไปกับไลฟ์ของเรามากกว่าครับยอดก็ถือว่าเป็นเรื่องของยอดเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเป็นหลักอยู่แล้วใช่ครับ
เออแล้ววันนี้คุณมายเหมือนผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่เปิดตัวแรงงานเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือยอดแตกแล้ววันนี้มาที่นี่อีกเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆ วันนี้เรามีไลฟ์ทั้งผลิตภัณฑ์ของเราจะมีเป็นตัวโซชาของพี่สงกรานต์แล้วก็บีไมของไม้รวมถึงแบบอีกหลาย
อ่า
ๆ แบรนด์เลยค่ะ ที่เป็นพันธมิตรกันเนี่ยค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาไลฟ์เต็มที่ก็หลาย ๆ คนก็อยากให้ทุกคนมาติดตามแล้วมาช่วยแบบอุดหนุนกัน เพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่ไมค์บอกว่าคอนเซปต์ของช่องไมค์เงี้ยไมค์จะพยายามเลือกของที่ดีแล้วของที่อย่างที่เราทำและที่เป็นแบรนด์ของเราก็คือเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วของที่เรานำมาไลฟ์ในการหยิบจับทุกครั้งอะค่ะไมค์ก็อยากจะเลือกแบบผลิตภัณฑ์ที่ดีให้ทุกคนเชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของทั้งคู่
ครับ
ผลิตทันใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละวันที่ขายก็คือยอดปังหมดเลยไหนจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีของมาแจกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มสิทธิให้กับลูกค้าที่มารับชมในไลฟ์
ใช่ก็ของเหมือนเราทำไว้เป็นกิมมิคนึกออกไหมครับเวลามาจะได้
เออ
enjoy ไปกับเราแล้วก็พยายามหาของที่มันเป็นกระแสที่คนเขาชอบคนเขาหากันเงี้ยแล้วก็มาแจกในช่องด้วยเพื่อให้มันแบบสนุกอะครับแต่วันนี้เรามาต้องมาเรียกว่าวันนี้เรามาไลฟ์เพื่อ
เออ
ไลฟ์เอาสังคมกันวันนี้เพราะว่า
หนูอยากมีการอย่างนี้บ้างเอาสังคม
เพราะว่าวันนี้เรามาเพื่อจะช่วยพวกผู้ประกอบการ SME หลาย
อ่า
ๆ ท่านเพราะว่าวันนี้
ก็คือสนับสนุน
ใช่เพราะว่าเราเคยอยู่ SME มาเราเข้าใจว่านึกออกไหมทุกคนน่ะมี product ที่ดีหมดแล้วมี product ที่แบบถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขาขาดเลยคือเรื่องของการตลาด
อ่า
วันนี้เราจะมาช่วยในเรื่องการตลาดผลักดันของที่มันดีๆเนี่ยให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้เห็นเพราะว่าไลฟ์แบบมันครอบคลุมทั้งประเทศไม่จำเป็นต้องขายอยู่ในที่ที่เดียวอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ถ้าเราก็จะทำให้เต็มที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ของที่
ค่ะ
SME ที่มันดีๆเพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบและได้ทดลองมันครับ
เออ
พี่ส่งพอได้ไลฟ์แล้วรู้สึกชอบกับการไลฟ์ TikTok
เห็นไหมพู
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
ดเก่งมากเลยนะคะ
ใช่ไหม
เออเนี่ย
ตอนเนี้ยดูสิ
เชื่อไมค์พูดแล้วว่า
อืม
ไม่มีจังหวะให้ไมค์พูดเลย
ไม่มีแล้ว
เออพี่ส่งรู้ไหมว่าตัวเองแบบว่าตั้งแต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีความรักครั้งใหม่อะไรเงี้ยมันดูแบบว่าเราดูเป็นแบบ ดูเขาเรียกว่าดูหล่อขึ้นหนึ่งแล้วก็แบบว่ามีการพูดเก่งขึ้นมีการแบบว่า
สดใสขึ้น
เอ อ
ไม่รู้เหมือนกันนะเวลา
แบวขึ้น
เออ
พอตอนจริงกับผมอะเป็นคนกลัวกล้องกลัวพูดกลัวพูดกับคนเยอะๆนะแต่ว่าแบบพอไลฟ์ปุ๊บเหมือนมีองค์มาลง
เออจริง เออ
<laughs> ก็เลยพูดไปได้เรื่อยๆก็ต้องไม่ได้เก่งขนาดนะครับก็ได้น้องคอย
เออ
support คอยแบบส่งให้อะไรด้วยไงใช่
เออหรือว่าความรักมันนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้
ก็ดีดีก็ดีดี
หมายว่าไงล่ะเป็นเขาเราเป็นคนที่แบบ
เออ
ครับ
เปลี่ยนแปลงเขาไปในทางที่ดี
ใช่
คือหมายว่ามายอาจจะแบบเป็นคนที่เหมือนมาทำให้พี่การอาจจะไม่เคยเขาคือคงอาจจะแบบวัยของพี่การที่ด้วย
มากขึ้น
อืม
การงานของเขาที่มันยากมากที่เขาจะมาแบบได้ไลฟ์หรือมีโอกาสมาไลฟ์มาลองขายของเงี้ยค่ะแต่มายเป็นคนที่เหมือนเราเป็นคนพูดอยู่แล้วพูดเรื่อยๆอยู่หน้ากล้องแล้วเราชอบไลฟ์เราชอบพูดคุยอะค่ะอาจจะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มาทำให้พี่เขาได้มีโอกาสลองแต่สุดท้ายเขาเป็นคนชอบและสนุกเองนะมายเชื่อว่าแบบเหมือนเราเป็นผู้เปิดทางเนอะแต่ว่าสุดท้ายเขารู้สึกสนุกและ
เออ เออ อืม อืม ครับ
enjoy ไปกับมันเองก็ดีใจ
ตอนนี้ก็คือพี่สงกรานต์ก็คือ
ดูสงกรานต์ลุ้นกับคำตอบใหม่เนอะ
ค่ะ
อะไรนะครับ
ลุ้นกับคำตอบ
<laughs>
ดูลุ้น
ใหม่เนอะ
<laughs> ไม่
เออ
เออ
ครับโอเค
อ่ะอย่าง
ตอนนี้ก็เลิกเขิน
ครับ
คลิปละ
กล้องแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เลิกเขินกล้องแล้วใช่ไหมครับเพราะมันดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
เลิกเขินกล้องแล้ว
หมายถึงกล้อง
เขินพี่เขินตัวพี่
กล้องนะ
อ๋อ
เองอะเองอะ
เขินกล้อง
เออ
ก็ยังมีบ้างครับแต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากแต่ก่อนคือแบบถ้าให้พูดหน้าจอนี่ม้วนเลยเดี๋ยวนี้ก็ไปได้แล้วใช่โอเค
ก็คือไปไม่ถูกเลย
อ่ะอย่างคลิปล่าสุด
ครับ
ค่ะ
ที่เล่นใน TikTok ที่
ลาบูบูเหรอคะ
ลาบูบู เป็นยังไงบ้างล่ะคนวีดตาม
ทุกคน หนูอ่ะหนูขอแกคือทุกคนจะคิดว่าต้องเป็นมายเป็นคนคิดคอนเทนต์แน่เลยพี่การเป็นคนคิด
เออ เอาอีกแล้ว
ตอนแรกพี่การจะให้มายตัดชุดลาบูบูเลยด้วยซ้ำแต่มันแพงมากสุดท้ายก็เลยโอเคพี่เดี๋ยวหนูกดมาจากแอป200กว่าบาทชุดมาสคอตกระต่ายอะไรเงี้ยค่ะมาถ่ายกันพี่
เออ เอ อ อืม
ครับเล่นสนุกใช่
การเป็นคนคิด story ค่ะ
อ่า
ครับ
แรงบันดาลใจมันมาจากไหนทำไมเราถึงอยากให้เป็น story นี้
ไม่มันก็สนุกดีคือแบบว่าเราทำคอนเทนต์เนี่ยเราก็ต้องพยายามหามุมใหม่ๆมาเล่นตลอดเพราะว่าถ้ามันแบบเดิมตลอดเงี้ยคนก็อาจจะเบื่อก็ได้เราก็ต้องพยายามทำให้แบบช่องของเรามันแบบ
เออ
สนุกมีอะไรที่มันใหม่ๆให้เขาได้ติดตามอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับใช่
เออ อืม
หลังจากนี้จะมีคอนเทนต์ให้ได้ติดตามอีกเยอะไหมคะ
challenge ที่คนรอเราเต้นเหรอคะ
ก็พยายามแต่ตอนนี้มัน
พยายามค่ะ
ไลฟ์อย่างเดียวเลยตอนนี้มันก็เลยใช้เวลาเยอะมากคือทุกคนอาจจะคิดว่าเออมานั่งพูดอะไรเงี้ยมันไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าจริงๆมันแบบเหนื่อยมากจริงๆผมเป็นคนที่แบบฟิตมากนะแข็งแรงมากออกกำลังกายทุกวันออกกำลังกาย2-3
เออ เออ
ชั่วโมงยังไม่เหนื่อยเท่าไลฟ์เลยพูดจริงๆ <laughs> เหนื่อยมากคือแบบพอไลฟ์เสร็จนะครับมันดึกไงเพราะคนดูส่วนมากเขาจะตอนกลางคืนไงแล้วพอดึกเสร็จคือนอนไม่หลับเลยเหมือนแบบนึกออกไหมเวลาเราเหนื่อย
ทำไมอะมัน
มันสมองมันใช้
จัดๆอะ เวลาเหนื่อย
อ๋อ
ตลอด
จัดๆอะสมองมันแล่นแล้วมันใช่มันนอนไม่หลับเลยคือแบบกว่าจะหลับอีกทีก็ตี
เออสมองทำงานตลอด
2อะไรเงี้ยใช่
เพราะอย่างหลายคนลุ้นว่าหลังสติกเกอร์อุ๊บอะตกลงมันคืออะไร
อ๋อคลิปคลิป
อ๋อไม่มี
มันคือตามที่ทุกคนพาดหัวทำไมคือจุ๊บ
นะ งั้นต้องออกเวอร์ชั่นแบบมีสติกเกอร์นะ
อ่า
คืออะไรโอเค
อ่ะไหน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 
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงเผื่อหลายคนยังไม่เห็นภาพ
อันนั้นไม่รู้นะ
เออ
เออ
ตกลงมันจุ๊บจริงหรือว่ามันแค่สติกเกอร์
เออ
ไม่มีอะไรครับ ถามติ๊กเกอร์
อ่ะต้องถามไมค์มันมีอะไรไหมพอเราเข้าไปมันมีไหมหลังติ๊กเกอร์จุ๊บมันคืออะไร
ไม่หรอคะ ตอบไงดีอะ
เออ
ค่ะนิดๆหน่อยๆลอง
ก็จุ๊บแหละเรา
test ลิปสติกว่ามันไม่ติด
อ๋อ ว่า
ไทยเลยไทยเลย
ใช่เลย
ว่ามันติดทนนานหรือเปล่า
มันติดทนนะคะทานข้าวไม่หลุดทานส้มตำไม่หลุดแล้วก็แบบเป็นสีที่เปลี่ยนจุบจุบไม่หลุด
<laughs> ขายของเลย เออ
ค่ะ
เราไม่ติดด้วยนะไม่ติดแก้ม
อ๋อเหรอ
ไม่ติดจริงๆไม่ติด
ไม่พูดเลยพูดไม่เชื่อเลยอยากเห็นภาพนั้นออกมา
แสดงว่าถ้ามันขายได้ขายดีคือสติ๊กเกอร์อุ๊บจะไม่มีแล้ว
อะ
เออ
เจ้าของพูดหน่อยเจ้าของ
อะ
เออ
ได้ค่ะถ้าทุกคนช่วยกันอุดหนุนนะคะ
ทำไมไม่ดีใจไหมว่าที่พี่การเขาคิดคอนเทนต์เองหมดเพราะเมื่อก่อนฝ่ายเขาจะถ่าย TikTok ได้เขาไม่ยอมแต่ทุกวันนี้เขายอม
ใช่เขาหมายว่ามันสนุกมากเลยนะคะคือเรามันต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยคือพอมันเป็นการตอบรับที่พอเราลงคลิปไปแล้วหลายๆคนมาคอมเมนต์พอเราได้อ่านแล้วได้มีการโต้ตอบแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนยิ่งทำให้เรามีแรงในการแบบ
อืม อืม
ครับ
ทำคลิปต่อไปอยากทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูแล้วเหมือนคนดูก็มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในเมื่อไม่พูดถึงคนเรื่องคอมเมนต์แล้วบางคนก็จะมีเข้ามาชื่นชม
อืม
ทางด้านบวกและ
เกี่ยวกับคู่เราแ
ค่ะอืม
ด้านลบ
ต่พอในด้านลบอย่างเงี้ยเราจัดการยังไงบ้างเพราะว่ายังมีเข้ามา
อ่ะ ใช่ไม
ให้สำหรับคู่ในการไลฟ์ของเราอยู่อ่ะ
่เชื่อว่าเอาจริงทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านเนอะสำหรับมายคือในคอมเมนต์ที่เยอะมากๆแต่ในเยอะอะคือเป็นในทางบวกมันอาจจะมีบางหนึ่งหรือสองคอมเมนต์ที่เป็นทางลบสำหรับมายคือบางทีมายไม่อ่านนะแล้วมายก็
เออ เออจริง
ไม่รู้สึกว่ามายไม่ได้เก็บเอาส่วนเนี้ยมาทำให้เรารู้สึกแย่หรืออะไรคืออ่านแล้วก็เข้าใจแล้วถ้าอะไรที่เหมือนเป็นสิ่งที่เขาตักเตือนแล้วมันทำให้เรามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาดีขึ้นมายก็พร้อมที่จะยินดีรับฟังค่ะแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเป็นลบที่คิดว่าจะมากระทบอย่างเงี้ยมายก็ค่อนข้างข้ามไปมากกว่าอะไรเงี้ย
ครับ อืมแล้วตัวพี่สงกรานต์เองอะครับจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามันมีเสียงแตกที่สนับสนุนกับไม่
ท้อไหม
อืม
สนับสนุนนะครับ
อ๋อก็ไม่ครับก็สำหรับคนที่สนับสนุนก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ก็ขอบคุณเช่นกันเพราะว่ามันเหมือนการทำงานอะ
ค่ะ
ถ้าเราฟังแต่คอมเมนต์ที่ดีเราก็จะไม่ได้พัฒนาเลย
อืม
มันต้องได้รับสิ่งอะไรที่มัน real มั่งที่มันเป็นคอมเมนต์มั่งเพื่อเอามาใช้ในการพัฒนาคือ โอเคครับผมค่อนข้างจะโอเคกับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วใช่ครับ
ครับแต่พี่ทั้งคู่ไม่ได้มีหัวร้อนหรือแบบมีคิดอยากจะแบบเก็บหลักฐานไว้อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่
มีแต่น้อยใจแบบว่าเฮ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักฐานไม่มีเลยค่ะหนูไม่
อ๋อ อืม
เลยค่ะ
ให้กำลังใจน้องยังไงครับพี่สงกรานต์
โอ้ไม่ต้องห่วงครับคนนี้เขาแข็งแรงอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ยืนยันว่าถ้าลิฟต์ยอดถึงเป้าก็คือจะมีมากกว่าจุ๊บ
ก็คือสติกเกอร์เดี๋ยวไม่มีแล้วค่ะ
โอเค
สงกรานต์ชอบ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณนะคะขอบคุณค่ะ
บ